สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ CrkzTV ช่องเปื่อยๆของคนรักเกม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโหมด Metro Royale ที่ถูกนำกลับมาให้เราได้เล่นกัน ในเกม PUBG Mobile Server Beta เวอร์ชัน 1.6 ครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นโหมดนี้นะครับ ในที่สุดมันก็กลับมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าโหมด Metro Royale ที่ถูกนำกลับมาในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ในเวอร์ชัน 1.6 เนี่ยมันมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนั่นก็คือ Evo Ground ครับ ตอนนี้นะครับมีโหมดที่เพิ่มเข้ามา 2 โหมดนะครับนั่นก็คือโหมด Infection Mode หรือว่าโหมดติดเชื้อ ที่จะกลับมาให้เราได้เล่นซึ่งผมเดาว่าน่าจะมาในวันฮาโลวีนนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมด Survive Till Dawn ครับ สำหรับโหมดนี้นั่นก็คือโหมดซอมบี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เย้ในที่สุดเราก็ได้เล่นโหมดซอมบี้กันสักทีนะครับ หลังจากที่หายไปนานมากๆนะ โหนึกว่าโหมดซอมบี้นี่จะไม่กลับมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นเจ้าก็อดซิลล่าหรือว่าเจ้าคิงคองเนี่ยมันได้มีการเพิ่มชุดแฟชั่นเข้ามาด้วยครับ โอ้โห นอกจากตัวละครแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงนะครับที่มีชุดแฟชั่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูชุดของเจ้าก็อดซิลล่ากันนะครับ ว่าจะน่ารักแค่ไหน นี่ครับนี่ ก็อดซิลล่าที่ใส่หมวก3แล้วก็เกราะ3ครับ <laughs> อย่างน่ารักเลย โอ้โหเรียกได้ว่าน่ารักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีท่าทางที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มาดูชุดเจ้าคิงคองกันบ้างครับสำหรับเจ้าคิงคองนะครับ ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนี่ เป็นชุด PUBG Man ครับผม ก็จะเป็นชุดใส่เสื้อสีขาวแบบนี้นะครับ เท่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคิงคองนะ โห น่ารักทั้งสองตัวเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ Metro Royale ครับผม ที่จะมาในรูปแบบของเวอร์ชั่น Beta 1.6 นะครับ เบื้องต้นเนี่ยหน้าล็อบบี้นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะ แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตนะครับ มันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหนึ่งอย่างนะครับ มันคืออะไรมันก็คือ การจำกัดการซื้อไอเทมนะครับ โดยที่เขาจะจำกัดเลเวลในการซื้อไอเทมนะครับ อย่างเช่นนี่ครับเป็นไอเทมชุดเกราะเลเวล4นะครับ มันต้องการเลเวล8นะครับ ชุดเกราะเลเวล5ก็จะต้องการเลเวล12นะครับ ชุดเกราะเลเวล6ก็ต้องการเลเวล12 เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นการจำกัด การซื้อไอเทมนะครับตามเลเวลของตัวละครของเรานั่นเองนะครับ สำหรับแผนที่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนั่นก็คือมีแผนที่ basic แล้วก็แผนที่แบบ advance อะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะรู้นั่นก็คือถ้าผมตายเนี่ย ไอเทมมันจะ drop ในระดับ basic หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาปรับให้ไอเทมไม่ drop นะครับในเวอร์ชั่นล่าสุด ก่อนที่จะถูกนำกลับไปปรับปรุงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในเวอร์ชันนี้นะครับจะมีการปรับให้ไอเทม drop เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคโอ้โหเบื้องต้นเนี่ยแผนที่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม แต่การมาเล่นคนเดียวนี่บางทีเราอาจจะเจอคนแบบดักยิงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะมีหรือเปล่าวะเนี่ย คือเมื่อก่อนนี่ผมมาเล่นคนเดียวทีไรเนี่ยมีคนแบบบางทีก็มีคนมางู รอดักยิงตอนเราวิ่งออกมาจากจุดเกิดอะไรอย่างเงี้ย นั่นไง เดี๋ยว <laughs> จริงด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้เซิร์ฟ beta มันยังมีคนมาดักยิงอยู่เหรอวะเนี่ย โอ้โหบ้าไปแล้ว พี่ ให้ผมได้ฟาร์มได้เล่นหน่อยเหอะ โอ้โหจะดุไปไหน ไม่สนใจครับ <laughs> มันน่าจะซุ่มอยู่ เอ้ย บอทก็ยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมีเสียงปืนด้วย เฮ้ยมีวิ่งมาวะมีวิ่งมา อะไร แตกไปดี แม่มาดักเรา <laughs> เป็นยังไงล่ะ เอาละครับผมฆ่าคนได้แล้วเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าไอเทมของเขา drop มากน้อยแค่ไหน โอ้โห drop แค่ supply เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี่เห็นเขาใส่นี่น่าจะเป็นเกราะ2หมวก1อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่แน่นะครับเขาอาจจะโชคดีหรือเปล่านะครับที่ไอเทมไม่ drop นะครับ เดี๋ยวเราลองฆ่าคนไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าลองตายดูนะครับ เผื่อถ้าเราตายเนี่ยไอเทมอาจจะ drop ก็ได้นะ คือตอนนี้เราฟังเสียงปืนก่อนนะครับ คือไม่แน่ว่าเขาอาจจะไปแล้ว รอบนอกก็ยังมีบอทอยู่เต็ม มีเสียงเท้า เสียงเท้าบอทนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันยิงบอสมันยิงบอส นี่ครับอยู่ข้างล่างนี่แน่เลยครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง <laughs> แตก เฮ้ยเดี๋ยว ยังมีเสียงเท้า อันนี้ bot ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า item คนนี้จะ drop หรือเปล่า ไม่ drop drop แค่ supply หรือเปล่า โอ้โห แสดงว่า item ไม่ drop นะครับ โอ้โห นึกว่าจะได้แบบเกราะ4หมวก4อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า item ของเขาไม่ drop นะครับ ก็น่าจะ แบบ basic item ไม่ drop นะครับ แต่แบบ advance นี่ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ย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  โอ้โหเกือบตาย บ้าเอ้ย ทำไมคนมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> ยิงไม่ทัน โอ้โห หันหัวไม่ทันนะผม มาดูนะว่า item ผมจะ drop หรือเปล่านะ โอ้เมื่อกี้ลืมเอา item ใส่ตู้เซฟซะด้วย
Every adventure.
โอเค ก็คือเบื้องต้นก็คือแบบคลาสสิกเนี่ย item ไม่ drop เหมือนเดิมนะครับ จะ drop แค่ supply อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ supply drop ไปหมดเลย แต่ว่าเกราะ3หมวก3รวมไปถึงปืนเนี่ยไม่ drop นะครับ เพราะงั้นผมก็สามารถใส่เกราะ6ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ โอ้โห คราวนี้ไม่กลัวใครแล้ว เอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด Metro Royale นะครับ แต่ยังไม่แน่ครับคุณผู้ชมไม่แน่ว่าถ้าเขาเอามาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ อย่างที่บอกเขาว่าอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ beta นะครับเขาแค่ทดสอบเฉยๆ ไม่แน่ว่า ถ้าเขาเอามาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับโหมด Metro นะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงถ้ามีการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ผมก็จะเอามาให้คุณผู้ชมดูก่อนใครเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม